ตอนที่ สี่สิบแปด คำสัญญาที่อยู่ในใจ ขอบคุณที่ช่วยดูแลผมนะครับ ถ้ามีโอกาส ผมอยากดูแลพี่ผมคนนี้ และพี่จะอยู่ในใจผมตลอดไปนะครับ ความเงียบที่ตอบกลับมาเริ่มกัดกินหัวใจของโต้งช้าๆ เขาเดินคอตกออกมาจากฐานทัพลับ เดินวนไปยังลานดินกลางหมู่บ้าน ที่เคยวิ่งไล่จับกันจนเหนื่อยหอบ เขายืนนิ่งกลางลานกว้าง หลับตาลง แล้วพยายามฟัง เผื่อจะได้ยินเสียงหัวเราะสดใสของเด็กคนนั้นอีกครั้ง แต่สิ่งที่ได้ยินมีเพียงเสียงลมหวีดหวิวที่เงียบเหงา เวลาผ่านไป ดวงอาทิตย์เริ่มทิ้งตัวลงต่ำ ความกระตือรือร้นในใจของโต้ง ค่อยๆ มอดดับลง ถูกแทนที่ด้วยความผิดหวัง วันนี้คงไม่เจอแล้วสินะ โต้งคิดอย่างเศร้าๆ ในหัวของเขาปรากฏภาพใบหน้าของเด็กคนนั้นชัดเจน ดวงตากลมโต แก้มป่องๆ และรอยยิ้มกว้างที่ทำให้โลกทั้งใบสดใส และคำพูดในวันนั้นก็ดังขึ้นในหัวใจของเขาราวกับเพิ่งได้ยินเมื่อวาน ขอบคุณที่ช่วยดูแลผมนะครับ พี่จะอยู่ในใจผมตลอดไปนะครับ คำพูดนั้นเองที่ทำให้เด็กคนนี้พิเศษกว่าใครทั้งหมด มันไม่ใช่แค่คำขอบคุณ แต่เป็นเหมือนคำสัญญาที่บริสุทธิ์จากใจ เขาทอดสายตามองทิวเขาที่ถูกฉาบด้วยแสงสีทองของยามเย็น ความงดงามของธรรมชาติ กลับยิ่งขับเน้นความรู้สึกโดดเดี่ยวในใจ อุตส่าห์ได้กลับมาแล้วแท้ๆ แค่อยากจะเจอหน้าอีกสักครั้ง ก็ยังไม่ได้เลย